เลิกกันเลิกกันไป
เขาถามอีกว่าถ้าหลวงตาถ้าหลวงตานิพพานแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เออ
เขายังขอให้หลวงตาช่วยเขาได้ไหมเจ้าคะเขาถามนะเจ้าค่ะไม่ใช่หนูถามนะเจ้าค่ะ
เออ เราไม่ช่วยถ้าเรานิพพานแล้วมันจะช่วยตัวเองไม่ได้เราไม่ช่วยมันไม่ช่วยตัวเองถ้าช่วยตัวเองเอาเธอเราอยู่หรือเรานิพพานแล้วมีปัญหาช่วยไปช่วยตัวเองตลอดเข้าใจไหมภาวนาให้เก่งไปเรื่อยๆ ถ้าเรา เราตายไปแล้วเราไม่ภาวนาอย่างนั้นเราไม่ช่วยเข้าใจ เข้าใจไหมล่ะ
แต่ถ้าเขาภาวนาแล้วช่วยไหมเจ้าคะ
เฮ้ย
คือเมื่อกี้หลวงตาตอบว่าถ้าเขาไม่ภาวนาเราไม่ช่วยใช่ไหมเจ้าคะแต่ถ้าเขาภาวนา
เออ ถึงช่วยก็ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้เพราะว่านิพพานไปแล้ว
ก็ไม่ภาวนาเลยเออ
เจ้าค่ะ
มีตั้งแต่ให้ผู้อื่นช่วย เจ้าของไม่ช่วยตัวเองใช่ไหมล่ะนะ เจ้าของช่วยตัวเองนี่เห็นไหมนี่มันช่วยตัวเองนี่เห็นไปขอที่นั่นมาไปขอที่นี่มาไปช่วยตัวเองเข้าใจไหมนี่
ของที่เหลือยังมาเอาไปกินได้เลย
ไปแล้วนะได้แล้วไปช่วยตัวเองอะไร นี่ไอ้นี่มึงช่วยตัวเองเลยเนี่ยได้แล้วไปช่วยตัวเองไป มึงไป ก็ ก็ถ่ายเลย เยอะเลย เออก็คือท่านท่านดิดเคยเล่นกับมันนะ มันเห็นจะเศร้ากันนึกว่านึกว่าหยอกมันมันจะเล่นเลยนะ
มันอ้วนมาก
คือท่านดิดเล่นกับมัน ได้ได้เห็นไหมได้ มันหยอกแล้วนั่น มันหยอกท่านดิดท่านดิดเคยเห็นได้ไหมได้เห็นไหมล่ะมันเอาจริงอะ ท่านดิดท่านดิดเคยเล่นกับมัน เห็นเห็นเห็นเราทำท่าเล่นกับมันมันก็เอาเลย มันจะเล่นกับเรา เนี่ย
มันมันคงถึงเวลาเล่นแล้วมั้งเจ้าคะ
เฮ้
เวลาเล่นของมันไงเจ้าคะ เวลานี้เป็นเวลาที่
โอ้มันรู้เวลาเล่นกับมันมันรู้ได้ไง กัดก็กัดแต่ไม่แรง ใส่กับท่านดิท่านดิดว่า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 เอาจริงเอาจังเหมือนจะกัดจะฉีกกันแล้วความจริงเอากัดกันเล่นไม่ไม่กัดหนักนะ เฮีย ฟังเสียงท่านเล่นกับมันฟังเสียงว่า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  กัดกัน กัดท่านดิด
ขอขอโอกาสเจ้าค่ะ เขาบอกว่าก็แสดงว่าจิตเนี่ยขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เมตตาจิตของหลวงตาเนี่ย
เหรอ
ขณะที่หลวงตายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเมตตาจิตของหลวงตาเนี่ยกระแสเมตตาจิตหลวงตาเจ้าค่ะแผ่มาถึงเนี่ยทำเขาเขาได้รับเขาอ่านหนังสือหลวงตาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเจ้าค่ะ
เออ
ประวัติหลวงตาเจ้าค่ะ
เออ
ตั้งแต่เดือนเมษาเขาได้รับเมตตาจิตของหลวงตาที่ประเทศอังกฤษเจ้าค่ะเขาก็เลยตัดสินใจมาที่วัดป่าบ้านตาดเนี่ยเจ้าค่ะ
เออ เออ
ทีนี้ที่เมื่อกี้เขาถามคำถามเนี่ยว่าถ้าหลวงตานิพพานไปแล้วเนี่ย หลวงตายังช่วยพวกเราอยู่ได้ไหม หลวงตาบอกว่าไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองใช่ไหมเจ้าคะเขาก็เลยบอกว่า แสดงว่าจิตเนี่ยถ้าเกิดหลวงถ้าเกิดขณะนี้ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยโดยจิตของหลวงตาส่งกระแสจิตมาที่เขาเนี่ยมันยังติดต่อกันได้อย่างนั้นใช่ไหมคะแต่เมื่อหลวงตานิพพานไปแล้วเนี่ยติดต่อไม่ได้เลยเขาถามอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ เขาถามอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เออ เออ เราบอกชัดเจนเลยนะถ้าหลวงตาที่พาไปแล้วติดต่อหลวงตาไม่ได้ก็ให้ติดต่อตัวเองเสริมทำด้วยตัวเองเขาให้มากไม่ต้องไปจำเป็นหัดหลวงตาแล้วนะหลวงตาตายไปแล้วให้ช่วยตัวเอง เข้าใจเลยให้ภาวนาให้ดี เห็นสามโมงแล้วเนี่ย พวกเลื่อนลังเนี่ยมาแล้วเนี่ย โทษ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  เอาละเอาเลิกเราจะตายแล้วเนี่ยกับแขกกับคน ไม่ได้มีเวลา ไปเลิกพวกเลื่อนลัง
หลวงตาเจ้าคะ
เออ เราบอกชัดเจนเลยนะถ้าหลวงตาที่พาไปแล้วติดต่อหลวงตาไม่ได้ก็ให้ติดต่อตัวเองเสริมทำด้วยตัวเองเขาให้มากไม่ต้องไปจำเป็นหัดหลวงตาแล้วนะหลวงตาตายไปแล้วให้ช่วยตัวเอง เข้าใจเลยให้ภาวนาให้ดี เห็นสามโมงแล้วเนี่ย พวกเลื่อนลังเนี่ยมาแล้วเนี่ย โทษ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  เอาละเอาเลิกเราจะตายแล้วเนี่ยกับแขกกับคน ไม่ได้มีเวลา ไปเลิกพวกเลื่อนลัง
ตาเจ้าคะเขาบอกว่าถ้าเกิด หลวงตานิพพานแล้วเนี่ยเขาก็จะภาวนาตามที่หลวงตาสอน
สอนได้แหละ
เขาก็ คือยังติดต่อกับหลวงตาได้อย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ติดต่อไม่ได้คือติดต่อกับธรรมให้ได้คือสติ กับคำภาวนาอย่าให้จากกันที่ติดต่อตรงนี้ให้ได้นะ
คือยังติดต่อกับหลวงตาได้อย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ติดต่อไม่ได้คือติดต่อกับธรรมให้ได้คือสติ กับคำภาวนาอย่าให้จากกันที่ติดต่อตรงนี้ให้ได้นะส่วนติดต่อกับเราไม่จำเป็น ให้ติดต่อระหว่างสติ กับคำภาวนาให้ติดกันอยู่นั่นนั่นแหละติดต่ออะไร สติเป็นสำคัญนะ ว่า ผ่านเป็นผ่าน เอาละ ถ้าเสร็จแล้วให้เลิกกัน เลิกกัน โทษโทษโทษสามโมงแล้ว เอาไปแล้วฉันได้แล้ว
ขอโอกาสเจ้าค่ะ เขาอยากจะขอกราบเรียนหลวงตาว่าเขาอยากจะแสดงความกตัญกตัญญูที่ว่าคือเขาสำนึกในคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
ฮะ
เขาสำนึกในพระคุณหลวงตา เขาอ่านหนังสือประวัติของหลวงตาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะเจ้าค่ะ ทีนี้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปเจ้าค่ะ ชีวิตชีวิตเขา ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเจ้าค่ะ ในทางที่ดีขึ้นเจ้าค่ะ คือว่า เหมือนว่าพอหลวงตาสอนในหนังสือเจ้าค่ะ เขาก็ดำเนินและปฏิบัติตามอย่างนั้นเจ้าค่ะ แล้วรู้สึกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเจ้าค่ะ นี่เขา
เปลี่ยนไปไหนชีวิต
How how you change us
เนี่ย
Sit down.
เสียงหมาเสียงคน เออเออ แล้วมีอะไร
เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะนั่งสมาธิครั้งละสี่ชั่วโมง
เหรอ
แม่ชีองค์นี้จะนั่งสมาธิครั้งละสี่ชั่วโมงนะคะ แต่ก่อนที่ยังไม่รู้จักหลวงตาเจ้าค่ะ พอหลังจากที่เขาได้อ่านหนังสือหลวงตาแล้วเขาก็ปฏิบัติตามที่หลวงตาสอนเนี่ยเจ้าค่ะ พอสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาอยากจะออกจากสมาธิแล้ว เขาปรากฏว่าเห็นเป็นภาพหลวงตาขึ้นมาในสมาธิของเขา ทำให้เขาก็เลยทนนั่งต่อไปเจ้าค่ะ ทนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนว่ามีความเพียรพยายามเพิ่มขึ้นอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ นี่คือผลที่เขารู้สึกว่าเขารู้จักหลวงตาแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างนั้นเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเรา
คือเปลี่ยนไปนี้ว่าเขาเขามีความเพียรในการภาวนาเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเจ้าค่ะ
เออ เออเปลี่ยนไปเปลี่ยนทางดี เปลี่ยนทางชั่วจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปทางดีเปลี่ยนไปเถอะ ดีได้ภาวนาสี่ชั่วโมงเราฟาดตั้งแต่ยังไม่มืดจนกระทั่งสว่างเป็นวันใหม่นี่ เห็นไหมล่ะ
ได้ไหม บอกเขา
เข้าใจ
เขาเข้าใจค่ะเพราะเขาอ่านหนังสือหลวงตาอยู่คือค่ะ
ก็เราเคยทำแล้ว คือนั่งภาวนาจนก้นแตกเนี่ย คือไม่ได้ปิดกันเว้นคืนหนึ่งหรือสองคืนนั่งนั่งหลายคืนต่อหลายคืนมันก็แตก ที่แรกมันออกร้อนนะ เหมือนไฟลนต่อจากนั้นมันพอง หลังจากพองแล้วเราต้องไปถอยมันก็แตก เข้าใจ นั่งภาวนาจนก้นแตกเรา เก้าคืนสิบคืน แต่ไม่ติดกันเว้นคืนหนึ่งบ้างสองคืนบ้างนี่พ่อแม่ของอาจารย์บ้านมาลักละถึงได้หยุด ถ้าไม่ลักมันจะเอาอีกอยู่นั่นแหละ เราภาวนาส่วนมากไม่จะท่านล้าง แทนที่ท่านจะใส่เข้าไปใส่เพื่อให้ถูกต้องดีงามท่านก็ใส่ที่มันผ่านผลเกินไปท่านก็ล้างแต่ว่า ท่านล้างเรื่อยเรา เพราะเป็นคนที่ใส่ผ่านผลเอาจริงเอาจังมากทีเดียว ผ่านผลในเรื่องความเพียร เอาละพอ หมดแล้วละ
หมดแล้วเจ้าค่ะ
ไป ไปอะไร แล้วเราคนลองลุกดูที่ดีคือเขานอนที่ก็นอนเถอะนะปั๊บเนี่ยสี่ขาเขายังได้สิบขาวิ่งไปชัน นี่ พอคนดูนี่เขาจะไปสิบขาเลยล่ะเนี่ย เข้าใจไปพอ เอาละเอาละที่จะได้จะได้เราจะตายละ นี่สามโมงแล้ว โอ้ เอาเลิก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 ไปเลย ไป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 เลิกเลิกเลิก เลิกเลิกไปเลย